เขาทำเธอเจ็บช้ำจนใจสั่นขอยืนยันว่าฉันก็ไม่ต่างแม้ว่าฉันเป็นอดีตให้มันใช้คงทนไม่ไหวจำเอาไว้ เธอเจ็บเท่าไร เจ็บกว่าคือฉัน เขาทำกับเธอมันเกินไปไหม เธอถูกทำร้ายเต็มที่สองตา เลือดเธอรินหลั่งไหล ฉันเก็บอาการไม่ไหว รักจริงไม่ทำกันขนาดนี้ อย่าอยู่อย่าฝืนทนกับเขาเลยเธอ รู้ดีและเข้าใจ ว่าเธอทุ่มเทเพียงไหน รู้เธอทนทุกอย่างเพื่อรักแต่ฉันไม่ขอทนกับสิ่งที่เขาทำเธอ อีกต่อไป จดจำไว้
สโมสรราชบุรีมิตรผลเอฟซีครับได้ประตูตีเสมอ 1-1 จากผู้เล่นหมายเลข
ฉันยัง รักเธอ
37 เฮอร์เบอร์ตี้ เฟอร์นันเดส
ช้ำที่เธอต้องเจอ ทุกร่องรอยที่เจ็บที่มีฟ้องอยู่ความจริงเป็นไง จำได้ไหม หัวใจเป็นของเธอ เขาทำเธอปวดใจ ยิ่งรุนแรงเท่าไรสักวันต้องเจ็บบางคนอย่างฉัน น้ำตาเธอที่ไหลเพราะกายเจ็บรู้ว่าไม่เจ็บลึกเท่าใจแหลกรักของเขาที่พร่ำบอกกับเธอนั้นไม่มีอยู่จริงในวันนี้ เธอเจ็บเท่าไร เจ็บกว่าคือฉันจดจำไว้ ฉันยังรักเธอ ช้ำที่เธอต้องเจอทุกร่องรอยที่เจ็บที่มีฟ้องอยู่ความจริงเป็นไง จำได้ไหม หัวใจเป็นของเธอ เขาทำเธอปวดใจ ยิ่งรุนแรงเท่าไรสักวันต้องเจอกับคนอย่างฉัน ก็เพียงแค่เธอมองคนผิดไป อภัยตัวของเธอเองอย่ารอให้ใครทำลาย คนเราจะใครก็เคยหลงทาง แค่กล้าแค่เธอเดินออกมา จะทนมันไปทำไม จดจำไว้ ฉันยังรักเธอ ช้ำที่เธอต้องเจอ ทุกร่องรอยที่เจ็บที่มีฟ้องอยู่ความจริงเป็นไง จำได้ไหม หัวใจ เป็นของเธอ เขาทำเธอปวดใจ ยิ่งรุนแรงเท่าไรสักวันต้องเจอกับคนอย่างฉัน
ค่ะสำหรับเกมวันนี้ก็ราชบุรีมิตรผล FC ของเรามาเยือนชัยนาท Hornbill นะคะ ซึ่งจากเรา ได้ดูตั้งแต่แรกจนจบก็อย่างที่แฟนคลับ หรือเพื่อนๆที่รักวงการฟุตบอลก็ได้เห็นนะคะว่าทุกอย่างมันมีปัจจัยหลายๆอย่างที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งตรงนี้ก็ ถ้าบอกว่า ตกรอบแล้วเสียใจไหม ถ้าบอกไม่เสียใจคงเป็นไปไม่ได้ เสียใจค่ะแต่ไม่เสียใจมาก เพราะว่า เราเห็นแล้วนะคะว่าเด็กๆของราชบุรีมิตรผล FC ของเรามีความมุ่งมั่นและทุ่มเทอย่างเต็มที่ ซึ่งในระยะเวลาที่เราโดน ลูกแรกแล้วก็เราได้มาเสมอแล้วก็สุดท้ายแพ้ในที่สุด ซึ่งอยากให้แฟนคลับ หรือเพื่อนๆที่รักวงการฟุตบอลลองไปดูเกมนะคะว่าเกมนี้เป็นอย่างไร แต่สำหรับตัวบุญยิ่งเองยิ้มสักครู่ก็ได้บอกกับเด็กๆแล้วนะคะว่า ทุกคนตั้งใจที่จะมุ่งมั่นสร้างสรรค์เกมได้ดีในระดับหนึ่งแล้ว แต่ว่า ข้อบกพร่องที่เกิดขึ้นในทีมที่วันนี้ได้ที่แข่งขันก็พวกเรารับไปที่จะไปปรับปรุงและแก้ไขค่ะ ก็ไม่อยากเสียใจนานแล้วก็ เพราะเราจะมีเกมในลีกอีกที่จะต้องต่อสู้ ก็ฝากพี่น้องแฟนคลับนะคะของสโมสรราชบุรีมิตรผล FC ช่วยกัน มาเป็นกำลังใจนะคะ ขณะนี้พวกเราก็ พยายามค่ะแต่เราจะพยายามอย่าง เต็มความสามารถที่จะทำให้เกมดีขึ้นกว่านี้นะคะ วันนี้ก็กราบขอโทษด้วยนะคะว่า เราไม่เคยเข้ามา FA คัพเราไม่เคยเข้ามาได้ขนาดนี้ แต่วันนี้เราก็มาได้ระดับหนึ่งแล้วนะคะ ขอสัญญานะคะว่าปี 2016 เชื่อว่าเราจะต้องทำให้ได้ดีกว่านี้ เป็นความฝันที่พวกเราจะต้องร่วมฝันกันต่อไปนะคะ ในนามสโมสรก็ขอกล่าวขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับแฟนคลับทุกท่านที่เป็นกำลังใจเรามาตั้งแต่เริ่มจนถึงวันนี้และตลอดไปนะคะ ขอกล่าวขอบพระคุณค่ะ
Disappointed because we stopped our way in FA Cup and we had expectation to go forward, but well, at the end of this game we concede some goals that we have to avoid, that we cannot do it. But this is one side of the game that we have to be stronger in defense. But at the other side, I want to appreciate the effort of the players that fight until the last minute, and until the last minute we keep fighting, we score the goals. And well, just to say sorry and to say thank you for fans for coming. Now we have another big game Saturday in home against Bangkok Glass, and we need all the fans come to support the team, because now in the last third of the league, the last games, we can achieve to get to the third position, but we need to be strong, and we need to fight all the players, all the staff, all the fans together. So I hope to see you all on Saturday in the stadium. ขอบคุณครับ.